ซัมเมอร์นี้เย็นเร็วจัดกับโปรสุดคูลซื้อเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิอิเล็กทริกมิสเตอร์สลิมอินเวอร์เตอร์ทุกรุ่น รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า ห้าร้อย บาทฟรี ซื้อตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริกขนาด สิบจุดสอง คิวขึ้นไป รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า ห้าร้อย บาทฟรี ประหยัดหายห่วง ซื้อเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิอิเล็กทริกมิสเตอร์สลิมรับส่วนลดช่วยเหลือค่าไฟฟ้า มูลค่าสูงสุด สองพัน บาท ซื้อแอร์รุ่น เอ ดับเบิลยู Series เอ็กซ์ ที Series รับส่วนลด สองพัน บาท ซื้อแอร์รุ่น จี ที Series เจ ดับเบิลยู Series รับส่วนลด หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซื้อแอร์รุ่น เค เอ็กซ์ Series ใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม รับส่วนลด หนึ่งพัน บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบ เดือน โปรนี้เฉพาะช่วงงานรถโชว์เท่านั้น ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริษัท Sahaphat TV เซลส์จำกัด
Mitsubishi Electric.